สวัสดีค่ะนักเรียนนั่งลงทำกิจกรรมจุดประกาย มาดิลูกเต๋า เคยเห็นลูกเต๋าไหมคะ เกมอะไร เกมเศรษฐีใช่ไหม เนี่ยลูกเต๋านี่มีลักษณะเป็นแบบนี้หรือเปล่า ใช่ไหม เราจะประดิษฐ์ลูกเต๋าขนาดใหญ่เพื่อใช้เล่นเกมได้ยังไง
กิจกรรมสมุดบันทึกตัวเลข
หนูลองนับทั้งหมดในร่างกายที่หนูเห็นตาเปล่าหรือยังว่ามีจำนวนเท่าไหร่ อ่ะ วันนี้ครูจะพาหนูมานับจำนวน โอเคไหม
กิจกรรมไม่มีจุดเริ่มต้น ไม่มีจุดสิ้นสุด
เดี๋ยวครูอ่ะจะให้นักเรียนลองวาดภาพ หนึ่งภาพ โอเคไหมคะ ให้ทุกคนลองวาดภาพหนึ่งภาพ เพื่อให้ได้หนึ่งรูปใช่หรือไม่ อ่ะ เดี๋ยวอีก ครั้งหนึ่งที่ครูจะให้วาดคือให้วาดด้านข้างๆนี้เนาะ ครูจะให้หนูวาดโดยการที่ห้ามยกดินสอเลย โอเคไหมคะ อ่ะ หนูลองทำดูสิคะว่าถ้าหนูวาดโดยที่ไม่ยกดินสอเลย รูปภาพมันจะออกมาเป็นรูปภาพแนวไหน เรื่องของกล่องเขย่า
กิจกรรมกระดาษแผ่นเดียวกับสิ่งของหลายอย่าง
มีอะไรอีกนะเต๋า กาวมีของเล่นเยอะแยะเลยใช่ไหม เดี๋ยวครูอ่ะจะให้หนูว่าเอาของเล่นพวกนี้มาจัดเรียงยังไงก็ได้ เอามาวางไว้ในกระดาษ A4 ของครูเนี่ยให้ได้มากที่สุด มาทำลูกข่าง เราสร้างลูกข่างจากแผ่นซีดีถูกไหม อ่ะ โดยที่ว่าเราใช้อุปกรณ์อะไรในการทำลูกข่างบ้าง หนึ่งคือแผ่นซีดีใช่ไหมคะ แล้วก็ ลูกแก้วถูกไหม มันไม่ได้หมุนใช่ไหม เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาสร้างม้าหมุนกันครูจะดูซิว่านักเรียนมีอุปกรณ์แค่เนี้ยจะทำม้าหมุนได้หรือเปล่า อะไรเป็นตัวหมุนแทน จานใช่ไหมจานจะสร้างตึกยังไง ให้แต่ละช่องมีขนาดตึกกี่ช่อง หนูจะเป็นคนออกแบบเองทั้งหมด ตามหาสิ่งของที่มันหายเป็นอาชีพหนึ่งใช่ไหมวันนี้ครูก็จะพานักเรียนไปเป็นนักสืบ ค่ะ เด็กๆวันนี้ครูจะพาหนูไปรู้จักกับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม คือจำนวนที่มีแค่1และตัวของมันเองเท่ากันหรือไม่เท่ากัน โดยกิจกรรมนี้ครูได้มีชุดตัวต่อไว้ให้นักเรียนจำนวน3ชุด เด็กๆหนูหยิบทีละสองหยิบกันทีละหนึ่งเลยใช่ไหมแล้วพอทีเนี้ยเดี๋ยวครูจะให้หนูนับนะคะว่าสองอันเนี้ยหนูลองดูซิว่ามันเท่ากันไหม
เท่ากัน
มันเท่ากัน